สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชน ข้างหลังยังไม่มีคนนั่งเธอสวัสดีใคร สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการแลกเป๋าเร้าใจยูฮู วันนี้นะคะพวกเรานั่งอยู่บนรถแบบนี้เนี่ยเรากำลังแบบไปรับแขกรับเชิญสาวสวยของเรา หลายคนก็ request เข้ามามากว่าอยากจะดูรายการใน EP 2 นะคะ หลังจากที่ EP แรกเนี่ยปล่อยไปเมื่อประมาณเกือบ1 ปีที่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่อยากถ่าย อยากถ่ายมาก แต่อย่างที่ทุกคนรู้สถานการณ์ใช่ไหมคะว่าแบบโควิด เราต้องล็อกดาวน์แล้วก็ช่วงความปลอดภัยหลาย ๆ อย่าง ยังไม่พร้อมในการออกกองแล้วกัน
ไว้ก่อนละกัน
แต่วันนี้ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้เรากำลังไปรับแขกรับเชิญของเรานะคะ เรานัดกันไว้เจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เฮ้ยถึงพอดีเลยหุ้ยโรงแรมสวยมาก มารับเพื่อนค่ะ ใช่มาแล้ว อุ้ยสวยมาก ฮัลโหล วันแขกรับเชิญมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณตู่เรามีกันทั้งหมด3กล้องนะคะ
กล้องไหนอ่ะเอากล้องนี้
มองกล้องไหนก็ได้เลย
มองกล้องไม่ถูกเลย
ก่อนเขาเล่นเกมชวนคุยก่อนดีกว่า ปกติตอนเด็กๆเป็นเด็กสายเรียนแบบไหนตั้งใจเรียนไหมหรือเป็นเด็กแบบกิจกรรม
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
คือแบบตั้งใจเรียนด้วยแล้วก็กิจกรรมด้วยเออใช่เพราะว่าเวลาเรียนก็จะแบบนั่งหน้าห้องตลอดเพราะว่าเราจะเป็นเด็กแบบเหมือนขี้เอาชนะจะเป็นเด็กประเภทที่แบบว่าถ้าสมมติว่าได้
อืม อ๋อ อืม
3.79 อะไรเงี้ยแล้วแบบว่า อีกนิดเดียวก็ได้ 3.8
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างงี้มันจะเป็นอย่างงี้เออ
เฮ้ยแสดงว่าก็เป็นเด็กตั้งใจเรียนสิ
ใช่แล้วคือแบบหน้าอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะคิดแบบเออชอบศิลปะอะไรเงี้ยชอบคณิตศาสตร์นะคะ
เฮ้ยจริงวะ
เฮ้ย
ชอบคณิตศาสตร์ต้องบอกว่าโรงเรียนตู่จะไม่ได้สอนเหมือนโรงเรียนอื่นจะไม่ได้มีแบบ
เนี่ย
วิดพื้นไปสอนไปเลย
ใช่ใช่บางทีก็ตีลังกาด้วย
เดี๋ยวไม่อยากจะพูดเลยดิฉันเนี่ยเป็นเด็กสายศิลป์คำนวณเราไม่อยากไปเรียนชีวะไม่อยากเรียนเคมีไม่อยากไป
เออ
เออ
ท่องตารางธาตุก็ไม่เชิงว่าอยากจะเรียนภาษามากก็เลยเป็นสายกลางๆ
ไม่อยากเรียนอะไรเลย
ไม่อยากเรียนอะไรเลยแต่วิทย์ไม่อยากเรียนแน่ๆศิลป์คำนวณแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วเช้ามาเรียนสายอะไร
เออ
ศิลป์ออกแบบ
ทำไมดูมีอนาคตอีกแล้วแต่ละคนเรียน
นี่
นี่ผมเรียนอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ศิลป์
เอาจริงเหรอ
โอ้ยโรงเรียนคุณอยู่ตรงนี้เลยทีนี้ตอนเรียนเนี่ยถ้าเกิดให้เรียกตัวเองก็คือต้องเรียกว่าเป็นเด็กตั้งใจเรียนเรียนเก่งความรู้ที่มีอยู่ยังอยู่ไหม
ประจำประจำ
ไม่
ไม่เลยเหรอตอบเร็วมากแล้วความรู้ที่เรียนมาได้ใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไหม
ศูนย์ ไม่ด้วย
ไม่ด้วยเหรอเฮ้ยสนุกเลยวันนี้นะคะเพราะว่าในการเล่นเกมของเราเนี่ยทีมงานกระซิบมานะคะว่าเราจะใช้คำถามมาจากคลังข้อสอบและนั่นเป็นเหตุผลที่เราเลยถามว่าแบบเธอตั้งใจเรียนไหมตอนเด็กๆและคำถามที่มาจากคลังข้อสอบในวันนี้นะคะเราจะเอามาจากแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ที่กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะชื่อว่า
<laughs>
Monkey Everyday แพลตฟอร์มเรียนออนไลน์สุดเจ๋งนะคะที่จะสามารถจัดการปรับแต่งการเรียนให้เหมาะสมกับน้องๆแต่ละคนในราคาเริ่มต้นเดือนละ900 บาทนะคะหรือก็คือเฉลี่ยเนี่ยวันละ30 บาทคุ้มกว่าซื้อคอร์สกวดวิชาซึ่งทาง Monkey Everyday นะคะเขาก็จะมีฟีเจอร์คลังข้อสอบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศที่รวบรวมข้อสอบเก่าย้อนหลังนะคะพร้อมเฉลยแบบละเอียดและระบบวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนว่าเรานี่เก่งอะไรต้องปรับปรุงตรงไหนนะคะเพื่อให้เราพัฒนาตัวเองได้อย่างตรงจุดนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์คอร์สเรียนนะคะที่ช่วยออกแบบการเรียนให้เหมาะสมกับความสามารถและความต้องการของน้องๆแต่ละคนโดยเฉพาะให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนนะคะคอร์สเรียนได้ตามต้องการตลอดเวลาเลยค่ะเช่นอยากจะเรียนคอร์สนี้เนี่ยจบวันไหน ระบบก็จะช่วยคำนวณให้นะคะว่าควรจะเรียนสัปดาห์ละกี่ชั่วโมง กรอกโค้ดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติม 100 บาท จากราคาโปรโมชั่นหน้าเว็บ และถ้าชวนเพื่อนมาเรียนด้วยกัน จะได้รับเงินคืนทั้งคู่คนละ 200 บาทด้วยนะ แล้ววันนี้เราก็จะมาทดสอบความรู้ตัวเองกันในวันนี้ด้วยเช่นกัน ตู่พร้อมไหมคะ
หอมก็ได้
ดูจากรอยยิ้มตู่ก็ดูพร้อมอยู่นะคะ
<laughs>
อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาแลกกระเป๋าตังค์กันก่อนให้ทุกคนโชว์กระเป๋าตังค์ของคุณขึ้นมานะคะ คุณรู้กติกาแล้วใช่ไหมวันนี้ถ้าใครที่ชนะคำถามข้อไหนคุณมีสิทธิ์ใช้เงินเพื่อนในกระเป๋า
คำถามเนี่ยวิชาอะไรเหรอ
เราไม่รู้เลย อันนี้เราก็ไม่รู้จริงๆ
จริงเหรอ
ถ้าเรารู้ก็เราจะดูขี้โกงไปนิดนึง
ก็คือพระ
ใช่
ไม่จะถามไปงั้นแหละเพราะว่าวิชาไหนก็ไม่ได้อยู่ดี
อาจจะเป็นวิชาศิลปะก็ได้
ก็ไม่ได้ค่ะ
มีวิชาดนตรีหรือเปล่า
ไม่ได้เหมือนกันโน้ต
อ่า
อ้าว
อะไรเงี้ยก็ลืมหมดแล้ว
ใช่เหรอ
แล้วแกร้องเพลงได้ยังไง
เรามาแลกกระเป๋าตังค์กันก่อนดีกว่านะคะ
ครับ
ให้คุณตู่ก่อนค่ะ
อ่ะ
อ่ะ เอ้ย
เฮ้ย
ได้พี่ชาร์ปค่ะ
ฉันได้ของคุณตู่เซลติสค่ะ
ได้ซอฟแน่นอน
รู้สึก ดีใจ คุณได้ตังค์ฉันอีกแล้วเหรอ นี่คราวก่อนคุณก็ใช้ตังค์ฉันมาถ้าฉันจำไม่ผิด แลกกระเป๋าตังค์กันให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ของเรา เฮ้ย
ขอบคุณครับไหนดูซิอุ้ยกันเยอะ
และเราก็มีคนโทรเข้ามานะคะ นั่นก็คือมือปริศนา สวัสดีค่ะ
โจทย์ข้อที่หนึ่งคือโจทย์ข้อสอบจากวิชาสังคมของมัธยมต้นคำถามมีอยู่ว่าการแข่งกีฬาโอลิมปิกเริ่มจัดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศใดเมืองใด
เฮ้อ
หนูตกสังคมมาตลอด
เริ่มเป่ายิงฉุบกันได้เลย เป่ายิงฉุบว่าใครจะได้เป็นคนตอบก่อนคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม
โอเค
ต้องโอนอยออกก่อนวะ
โอนอยออกอะไรโอน
เออใช่
น้อยออก
อยออก
เป่ายิงชุบ
อ่า
ก็จะเป็นซอฟก่อน คุณตู่แล้วค่อยตาชาร์ปเนาะ
แย่ละสิ
โอเค
ได้
จัดขึ้นที่ประเทศกรีซ นี่ฉันกำลังนึกถึงเฮอร์คิวลิสอยู่ในหัวเนี่ย เมืองเหรอ เมืองก็ชื่อกรีซปะวะ เฮ้ยมันชื่อติดอยู่ในปากอะ
โอลิมปัสไงเทือกเขา
เป็นไปได้นะประเทศกรีซเมืองเอเธน
คำตอบสุดท้าย
ประเทศกรีซ
เมือง
เอเธน
ประเทศกรีซเมืองเอเธนเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยชื่อเมืองถูกเหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
ใช่เมืองเอเธนเป็นเมืองหลวงของประเทศกรีซ
อ๋อ เอเธนเป็นเมืองหลวงประเทศกรีซฉันดีใจ ฉันมั่วถูก
ถ้าหนูต้องตอบหนูจะตอบว่ากรุงเทพเมืองบางพลัด
จริงป่ะ จัดโอลิมปิกครั้งแรก
ใช่
ของโลก
ที่บ้านหนูเอง บางพลัด
ใช้เงินให้สนุกนะซอฟ
อ๋อใช้ซื้ออะไรเลยก็ได้ใช่ปะ
ซอฟหันไปมองหน้าคุณตู่ด้วยแล้วกัน
คุณตู่ยิ้มให้เรานะ ก็แสดงว่าได้อยู่นะ
อ่าได้อยู่
อ๋อ
ทุกคนเรารู้สึกเกรงใจตู่มาก คือโจทย์ข้อแรกอะเราก็อยากให้แขกรับเชิญเรายังไม่โดนทำอะไร แต่มันก็แบบบังเอิญตอบได้ไง บังเอิญปล่อยฉุบชนะไง บังเอิญมีความรู้นิดนึง ก็เลยแบบใช้เงินละกันนะคะ สวัสดีค่ะกล้วยทอด1กล่องค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้เหรียญเป็นเงินทอนเยอะมากอุ๊ย เอาสูตรลดคอเลสเตอรอล1ค่ะ สูตรปรับปรุงน้ำหนัก1ค่ะ
ได้170
170 บาท ซื้อน้ำไป170 บาท อันนี้45 บาท ก็เป็น คิดเลขแค่นี้คิดไม่ได้เลยถ้ามีโจทย์คณิตศาสตร์มานี่ต้องแย่แน่เลยร้อยเท่าไหร่นะ170 บวก 45 215 บาท
บวก 45 ถูกต้อง
กลับไปที่รถกันดีกว่า เก็บเงินไว้ใช้โจทย์ข้ออื่นมาดีกว่า
ถ้าข้ออื่นตอบไม่ถูกล่ะ
โอ้นั่นสิใช่ไหม
เราต้องตักตวงความสุขไว้ก่อนหรือเปล่า
เฮ้ยอะเท่านี้ก่อนละกันนะ โจทย์ข้อแรกเองแบบให้เกียรติแขกรับเชิญเราหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเราก็ชนะอีกแหละ ดูจากการ skill คิดเลขเมื่อกี้นี้แล้วอะเราก็ฉลาดใช้ได้อยู่
เย่มาแล้ว
มาแล้วจ้า
ว้าวอะไรอ่ะมีกล้วยด้วยเหรออุ้ยหนูอยากกินกล้วยแขก
นี่เลย เออใช่ฉันซื้อกล้วยทอดมา ฉันรู้สึกแบบน่ากินมากเลยเราซื้อค่ะคุณตู่ค่ะ
ฮัมซามิดา
น้ำส้มส่วนของช้ามันมีอันนึงลดน้ำหนักกับลดคอเลสเตอรอลอะเอาอะไร
เอาลดน้ำหนักแล้วกันครับ
เอ็นดู
ลดน้ำหนักอะลด
แล้วก็กินของทอด
เอ<laughs> อเนอะแล้วฉันซื้อมาเพื่ออะไรเนอะ
ฟังเวอร์
<laughs> ขอบคุณครับ
วันนี้นะเรามั่นใจมากเมื่อกี้นี้เราใช้เงินไปนะเราคิดเลขเร็วมากเลยเชื่อป่ะเราเห็นราคาปุ๊บเราบวกเร็วมาก มั่นใจมากว่าถ้าแบบเจอโจทย์คณิตศาสตร์นะเราแบบ ชนะซื้อน้ำไป170 บาท อันนี้45 บาทก็เป็น คิดเลขแค่นี้คิดไม่ได้เลยถ้ามีโจทย์คณิตศาสตร์มานี่ต้องแย่แน่ๆเลย
อร่อย
จริงเหรออร่อยเหรอ
มันมีแบบเนยๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกลิ่นนะ
ใช่ปะ
ใช่
อร่อยอ่ะ
หรือว่าเราหิววะจริงมาก
ทอดสดใหม่ด้วย
เฮ้ยแล้วเนี่ยมันอยู่ไกลบ้านหนูหนูต้องทำยังไงถ้าหนูอยากกินอ่ะ
ขอบคุณ นี่ก็อาจจะมีแฟรนไชส์ก็ได้นะกล้วยทอดปอนอนี่ไงธุรกิจแฟรนไชส์
สนใจธุรกิจแฟรนไชส์เดี๋ยวซื้อเลย
<laughs> เดี๋ยวชนะกระเป๋าตังค์พี่ชาร์ปจ้ะก็ซื้อแฟรนไชส์กล้วยทอด
อืม ใช่เดี๋ยวหนูโทรซื้อแฟรนไชส์เลย
<laughs> พูดถึงวัยเรียนตู่เคยโดดเรียนปะตอนเด็ก
ถามว่ากี่ครั้ง
<laughs> ครั้งแรกนี่เมื่อไหร่
มัธยมค่ะก็คือแบบก็เดินออกไปจากโรงเรียนเลย คือด้วยความที่โรงเรียนตู่มันมีเด็กมหาลัยด้วย
อืม
มันก็เลยจะไม่ได้เหมือนโรงเรียนอื่นที่ปิดประตูแล้วแบบแน่นหนาแบบว่าออกโรงเรียนคือออกไม่ได้อะไรเงี้ยคือก็เดินออกไปเลยแล้วก็เรียกรถ
อืม แล้วเครื่องแบบก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มนักเรียนอยู่
ก็เดินออกไปเลย
แล้วไม่มีรปภเรียก
ไม่มีครูไม่มีอะไรมากั้นเลย
รปภก็ว่าบาย
ฮะอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> ไม่ได้โดดเรียนก็แค่เดินออกไปเลย <laughs> เออ
ก็แค่เดินออกไปเลยอ่ะไม่ได้โดดนี่แต่มีครั้งหนึ่งที่แบบรู้สึกตื่นเต้นอยู่เพราะว่าตอนนั้นผอ.ใหม่มาเขาก็จะแบบว่าเข้มงวดหน่อยโรงเรียนข้างหน้าก็จะแบบเริ่มแบบมีเข้มงวดแล้ว
อืม อืม
ก็เลยมุดหลังโรงเรียนคือมันเป็นรั้วแล้วข้างหลังมันก็จะเป็นป่าพื้นมันก็จะเป็น feel แบบหญ้าๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลุมลงไปตู่ก็ลงหลุมตรงนั้นอะลอดใต้ลวดออกไปก็รีบวิ่ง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 ออกไปแล้วก็มีรถคันหนึ่งที่เป็นรถของคุณครูบีบแตรใส่แล้วพวกหนูก็กรี๊ด ครูโชคดีที่ครูที่เขาบีบแตรใส่ก็จะแบบชิวๆก็จะบีบแตรแกล้งอะไรเงี้ยก็มีครั้งหนึ่งที่แบบพ่อเพื่อนขับรถเข้ามารับเลยเราก็นั่งอยู่บนรถสักพักรถผอ.อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
พวกหนูก็แบบมึง
<laughs>
คือต้องหลบคือแบบทำไงก็ได้ไม่ให้เขาอะเห็นเราจากด้านหลังแล้ว
ครับ แล้วผอเห็นไหมเอาจริงๆเฮ้ยจริงเหรอ
เขาขับตาม เขาขับบนรถอย่างนี้พวกหนูก็กรี๊ดกรี๊ดแล้วก็แบบขับพ่อก็รีบขับออกไป
ไหม
แล้วพ่อก็ส่งเสริมด้วยนะ
พ่อก็ขับไป
ไป
พ่อส่งเสริมไม่เท่าไหร่ประเด็นคือถ้าเกิดไม่กรี๊ดเนี่ยผออาจจะไม่ได้ยิน
ใช่พวกหนูติดตลกไง
ในการนี่คือ
ทำอะไรต้องติดตลกไว้ก่อน
ช้าประโดดเรียนไหม
มัธยมเนี่ยแหละฮะโดนงานกีฬาสี
กีฬาสีเขาเรียกว่าโดดด้วย
ช้าเป็น โอ้กลายเป็นกีฬาสีคือแบบ
เอ้า งบโรงเรียนเขาปันมาเขาอยากจะจัดให้มันมีคุณค่ากับนักเรียนในช่วงเวลาหนึ่งแต่เราก็โดด
อืม
เนี่ยไปสารภาพครูที่โรงเรียนไหมขับผ่านมาเมื่อกี้ โทรมาอีกแล้วใช่แน่ๆเลยไม่รับได้ไหม
ฮัลโหล
สวัสดีครับทุกคน
ทำไมเสียงหล่อด้วย
นั่นเด็ก
ข้อนี้มันยากนิดนึงไง อ่ะทุกคนพร้อมไหมโจทย์ข้อต่อไปมาแล้วนะโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์วิชาวิทยาศาสตร์ ของป .4
ไม่น่ายากมาก
แสงเดินทางด้วยความเร็วกี่กิโลเมตรต่อวินาที
เป็นอีลอนมัสก์แน่ๆเลยค่ะเด็กป .4 ที่ต้องรู้สิ่งนี้
อันนี้ป .4 โรงเรียนไหนคะ โรงเรียนวิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือเปล่า
จริงๆป .4 จริงๆอ่ะจะให้ทั้ง3คนบอกคำตอบออกมาพร้อมกันใครใกล้เคียงกับคำตอบที่สุดก็จะชนะในข้อนี้
เราหาเด็กป .4 ที่อยู่ข้างทางไหมแล้วก็ถามน้องน้องคะน้องรู้ไหม
เขาก็ได้ใช้กระเป๋าตังค์เราไปเลย
ใช่
แสงเดินทางด้วยความเร็วกี่กิโลเมตรต่อวินาที
ต่อวินาที
ต่อวินาที
แล้วก็เดี๋ยวจะนับ3 2 1ไว้พูดคำตอบมาพร้อมกันใครใกล้เคียงคำตอบที่สุดก็จะชนะไปในข้อนี้
เริ่ม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเพราะว่ามั่ว
ครับเรื่องมั่วใครบอก
3 2 1คำตอบ
500,000 กิโลเมตร
0.005
ก่อน
อ่ะซอฟเหรอซอฟตอบว่า 500,000 กิโลเมตรต่อวินาที
0.005 ค่ะ เป็นตัวเลขที่หนูอยู่ในหัว รู้สึกว่าแบบน่าจะแทงหวยเลขนี้ได้ก็เลยพูดออกมา
มันช้ามากเลย
แล้วชาร์ปล่ะ
555
ไม่ว่าเรื่องห้าหมดเลยอะ
คำตอบก็คือแสงเดินทางด้วยความเร็ว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที
เฮ้ย ฉันตอบ 500,000 กิโลเมตรต่อวินาที เฮ้ย ดูซีรีส์เยอะไง The Flash
พี่ไม่คิดว่ามันเป็น 0.05
เราคิดว่าหน่วยกิโล 0.05 มันก็เท่ากับกี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันน้อยไปอ่ะชาวก็คิดเลข 5
555
555
555ไม่ได้ใช้ตังค์อีกแล้ว
ตอบถูกใจเลย จริงๆจะบอกถูกก็ไม่ใช่ ฉันได้แค่ใกล้เคียง เอาจริงๆ ถ้าทำข้อสอบจริงๆ เราถือว่าเราได้คะแนนไหมคะ หรือว่าเราผิด
ผิดสิจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่าโจทย์มันคือใกล้เคียงที่สุดไง
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่ยอมเรียนแพลตฟอร์ม Monkey Everyday ไง
เออ
เราก็เลยตอบผิด
เย้ ได้ใช้ตังค่ะ เรารู้สึกผิดเล็กๆ แล้วในตอนนี้นะคะอยากจะบอกว่าจริงๆปะลงมาก็ร้อนนะนั่งอยู่บนรถก็ดีนะ ถ้าไม่ได้โดนใช้เงินก็แอร์เย็นๆนะบนรถอะซื้ออะไรดีอะกินอะไรดีอะที่ลวกบะหมี่หรอของน่ากินเต็มเลยจะเป็นของกินหรือของใช้ดีอะซื้อทองต้องใช้บัตรประชาชนปะเราไม่ได้หยิบกระเป๋าตังค์ตัวเองลงมาด้วยสิกระเป๋าตังค์เราไม่ได้อยู่ที่เราว่ะร้านนี้ไหม กระเด็นเฮ้ยทุกคนดูอันนี้น่ากินน่ะ
เอออันนี้แม้ลองไปลองชิมนะเราว่าดูน่าอร่อยมากเลย
มันกรอบไหมคะ กรอบๆมันจะเหมือนทองม้วนไหมคะ ไม่เหมือนใช่ไหมเอาอย่างนี้กล่องหนึ่งค่ะ ทั้งหมด149 บาท สุดท้ายเราก็ได้เป็นอันนี้มานะคะทุกคน ไข่ม้วนขนมไต้หวัน ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันไม่เคยกินน่าจะอร่อยนะคะเกรงใจตู่นิดนึงนะแต่ก็เอาของกินมาก่อนละกันเพราะว่าแบบไม่มีบัตรประชาชนฉันเองไม่อย่างนั้นฉันก็แบบเข้าร้านทองไปแล้วโอ้จริงๆเฮ้ย มาแล้วค่ะ ตอนแรกจะซื้อทองคำแท่ง
ทำไมไม่ซื้อล่ะ
เลยเหรอ
พอดีว่าแบบนึกถึงหน้าตู่ขึ้นมาเราก็แบบสงสารไงไม่มีบัตรประชาชนไม่อย่างนั้นฉันก็แบบเข้าร้านทองไปแล้วโอ้จริงๆ
ไม่เป็นไรพี่ก็ใช้ไปถึงตาหนูหนูก็จะใช้บ้าง
ตังค์
<laughs> ถึงตาตู่ก็ไม่ใช่ตังค์ฉัน <laughs> เราก็เลยแบบเอ้ยไปเจออันนี้เราว่ามันก็น่าจะอร่อยดีก็เลยไปซื้อมาเขาบอกว่าเป็นขนม
เออ
egg roll ไต้หวัน
วู้ไข่ม้วน
ใช่เหมือนขนมไข่ม้วนไต้หวันอะ
มันไม่ใช่เนยกรอบใช่ไหม
โอ้มันก็เหมือนเนยกรอบเนาะ
นะครับ
อุ้ยไม่ได้แกะก็หอมแล้ว
เธอมโนหรือเปล่า
อุ้ยหอม
ไม่แต่กล่องมันหอมอ่ะ
ได้ไง
อุ้ยมันอร่อยนะเนี่ย
อร่อยไหม
อืม
จริงเหรอเฮ้ยทำไมฉันเป็นคนแบบซื้ออะไรมาก็อร่อยอะฉันดีใจจัง
มันเหมือนของขนมไทยอ่ะ
ทองม้วนเหรอ
เออทองม้วนอ่ะเหมือนเลยแค่หนากว่า
จริงปะเนี่ยตอนซื้อฉันก็ถามคนขายว่าแบบพี่คะมันจะเหมือนทองม้วนไหมคะพี่เขาบอกไม่เหมือน
แล้วก็ลุ่ยกว่า
เหมือน
เหมือน
<laughs> เฮ้ยกลิ่นดีมากเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าอันนี้แค่จะมีความนุ่มกว่าแล้วก็หนากว่า
มันร่วนร่วนอ่ะ
อืมอืม
มันจะไม่เป็นกรอบป๊อกแป๊กเหมือนทองม้วน
จริงเหมาะกับการกิน กำลังจะชวนกินเลย
น่ากลัวมาก
ฮัลโหล
พร้อมหรือยังโจทย์ข้อต่อมาจะมาแล้วนะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ข้อนี้บอกเลยว่าทุกคนอาจจะปวดหัวอยู่
ยากทุกข้ออ่ะ
เออ
โทษนะสองข้อแรกนี่ไม่เรียกว่ายากอีกเหรอ
จริง
ข้อนี้คือข้อสอบคณิตศาสตร์
นั่นไงมาแล้วคณิตศาสตร์แล้วเขาก็ควักกระดานออกมาให้ฉันแบบว่า
อ๋อน่ากลัวมาก
เตรียมมาตอนไหน
ซอฟเรียบร้อยเลย
ข้อสอบคณิตศาสตร์ของประถมตอนปลาย โจทย์คือนายบอยเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง
ยกสัญลักษณ์
ได้รับค่าคอมมิชชั่น 15 บาท ในการขายสินค้าราคา 500 บาท อยากทราบว่าการที่นายบอยได้รับค่าคอมมิชชั่นเป็นกี่เปอร์เซ็นต์จากการขาย
โอ้ my god มันมีสูตรใช่ไหม
ใช่มันมีสูตรวิธีการคิดเปอร์เซ็นต์อยู่พี่จอบ
แบบอะไรคูณร้อยหารอะไร
ใช่ใช่ ถูกต้องอะน้อยออก
something น้อยออกฉันอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วอ่ะ
ซ้อมอีกแล้วเหรอ
เป่ายิงฉุบ
มันรอลอกนี่หว่า
กำลังลอก
เฮ้ยหารก็อยู่อย่างนี้ไม่ได้
การเทียบบัญญัติไตรยางศ์แทนการใช้สูตรได้อยู่
15 บาทเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ500 15คูณ100หาร500เปล่า15
อ่า
อะไรน่ะคุณน่ะ
อ่าฉันได้คำตอบแล้วล่ะ
5 5 5 2
อย่ามาถามฉันนะ อย่ามาถามฉันนะ
10
เราขอคำตอบสุดท้าย
เดี๋ยวนี้ยังคิดอยู่เลยกระดานยังงงๆอยู่เดี๋ยวเห็นไหมกงกงอยู่เนี่ยนะ
หนูว่างเปล่ามากตอนนี้คิดไม่ออก
งั้นขอตอบว่า 2.2% ค่ะ
2.2% เป็นคำตอบที่ ผิด
ถูกก็แย่แล้วคิดไม่ออกต่อไปใครตอบอ่ะ
ตู่ครับ
เย้
ขอตอบว่า 5%ค่ะชอบเลข5อีกแล้ว
<laughs> เนี่ย
5% เป็นคำตอบที่
ที่
ผิดครับ
แย่จังเลย
ฉันมั่นใจว่าฉันถูก
ไหน
แต่ตอบว่า 3%ครับ
ทำไมครับถึงมั่นใจขนาดนั้น
เรื่องของฉัน
3% เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เย
เย
เฮ้ยทำไมเป็
้
้
น3%อ่ะ
ก็500คูณ3ส่วน100
อ่า
จุดจุดตัดตัดก็ 15 บาท
อ่า
ไม่เข้าใจอยู่ดีเอาเป็นว่าเช้าแต่ใช้เงินแล้วก็ดีใจด้วยแล้วกันนะหุยเป็นคณิตศาสตร์ที่แบบจริงๆควรรู้ในชีวิตประจำวันนะคะทุกคนค่ะ
เออเออเออ ใช่
ข้อนี้ชอบได้ใช้เงินค่ะ ได้ใช้เงินเรานี่หว่า
ใช่ เราเจอร้านของเล่นว่ะทุกคน พี่ครับ อันนี้เท่าไหร่ฮะ อ๋อ เป็นโหลเหรอครับ โหลเท่าไหร่ครับ โหลละ180อ่ะทุกคนงั้นเอาโหลนึงครับ ไปเล่นให้ฉ่ำใจเลยนะ ที่ตกลงซื้อให้ใครวะ ซื้อไม่ได้ซื้อตัวเองเลยนี่วะ
ลงช่องไหนอ่ะ
ซอฟปอมครับ
อ๋อ softpomz
ครับผม
ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับผม <laughs> ขอบคุณที่รู้จักครับ ได้มาแล้วทุกคนไป
ทำไมถึงเลือกของชิ้นนี้มาครับ
เพราะว่าสาวๆชอบความ DIY แบบย้อนวัยนึกถึงวัยเรียนก็เลยต้องของเล่นประเภทนี้แหละเอา
ของเล่นหน้าโรงเรียน
ใช่ของเล่นหน้าโรงเรียน เพราะว่าพวกเขาน่าจะภูมิใจในตัวเรา
เดี๋ยวก่อนใช้เงินไปเท่าไหร่
180 บาทเอง
เฮ้ย180
ใช่คุ้มค่าคุ้มราคา
อ่ะก็ ถือว่าโอเคอยู่เพราะเราใช้เงินตู่ไปเยอะกว่านั้น
ทุกคนจะได้ย้อนวัยไปเป็นเด็กอีกครั้งกับเล็บปอม
อุ้ยหนูชอบ
เฮ้ยน่ารักว่ะโอ้โหแต่มันยาวมากเลยนะเซ็ต
แล้วยาวมากจริงเหมือนเหมามาขาย
เขาบังคับซื้อเลยเหรอ
จริงเหรอ
โอ้ยน่ารักติดเล็บ
ใช่
อุ้ยน่ารักมาก
ปลอมกันดีกว่าพูดถึงวัยเด็กตู่ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด
ใช่เพราะ นี่แหละ
ชอบเรียนศิลปะแล้วก็คณิตศาสตร์ค่ะศิลปะคณิตศาสตร์ดนตรี
ที่ชอบ ฉันจะคุยกันก็โทรเก่งนะเนี่ยคนนี้
มาแล้ว เอ อ
เหมือนได้ยินเหมือนเห็นตลอดเวลาฮัลโหลจ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เขาติดเล็บกันอยู่
ติดเล็บอยู่
อ๋อ ไม่เป็นไร อันนี้ใช้แค่ปากไงใช้ปากกับสมองแล้วก็ไหวพริบ
มัน ไม่ได้สมองใช้ติดเล็บอยู่
ข้อนี้คือโจทย์วิชาภาษาอังกฤษ
ไม่เห็นตอบมาเลย
ม. ต้น เป็นคำถามที่จะให้เติมคำในช่องว่าง โจทย์มีอยู่ว่า If John cannot make a จุดจุดจุด
อืม
he will resign from his work according to the contract. 1. Mortgage
Mortgage
2. Payment
อืม
Payment
3. Volunteer
อืม
Volunteer
4. Profit.
อืม
Profit โอ้นอยออกตู่ได้ตอบก่อน
น้อยออก เย่
เป่ายิงฉุบ
ทำไมโลกแต่กระดาษอ่ะเราเป็นพี่เวงเหรอ
พี่เวง
เราเป็นพี่เวงแล้วเหรอ
สู้เขาตู่
ก็คือคำถามมันก็จะเป็นประมาณว่าคุณคนนี้เนี่ยเขาจะโดนไล่ออก
ใช่
ถ้าเขาไม่
ถ้าเขาไม่สามารถทำจุดๆแต่เอาจริงๆในทุกข้ออะถ้าทำไม่ได้ก็น่าจะโดนไล่ออกอยู่ แต่ถ้าเอาสิ่งที่จำเป็นที่สุดในองค์กรบริษัทก็ต้องเป็นกำไรหรือเปล่า
อ๋อ เพราะไม่มีกำไรก็ไม่มีเงินจ้างไง
ใช่ขอตอบ profit ค่ะ
เออ
Profit เป็นคำตอบที่
ชาร์ปโดนแน่นอน
ที่
แล้วว่า
ที่
ที่
ถูกต้อง
เอ้ย ตอนนี้ตู่ก็ได้ใช้ตังค์แล้วค่ะขอบพระคุณค่ะมือปริศนาค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
ใครมีเงินเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะซื้อของที่แบบว่าพี่ชาต้องชอบแน่นอนอุ้ยหนูว่าชุดนอนก็น่าสนใจนะเนี่ยอันนี้ขายยังไงคะ พี่ซอฟต้องได้ใส่คือชุดนอนยังมันใส่สบายมากจริงๆพี่ซอฟ
3 ตัว 400
งั้นหนูซื้อ3ตัวเลยค่ะขายดีไหมคะช่วงนี้
โอ้ถามแต่ได้ จุดเลยเงียบจริงๆ
เงียบเหรอคะขายเลยหนูถ่ายรายการอยู่ฝากขายเลยค่ะ
รายการอะไร
ในช่อง YouTube ค่ะ
เหรอ
ช่องซอฟปอมเดี๋ยวหนูช่วยอุดหนุนเลย3ตัวค่ะมาเลย
ผมเลิกกิจการแล้ว
เอาเหรอ
ดูป้าย
ปล่อยเซ้งแล้วอ่ะคุณลุงปล่อยเซ้งแล้วอ่ะ
ขายมา40 ปีแล้วมั้ง
ขายมา40 ปีแล้วเหรอคะ
40 กว่าปีแล้ว
เศร้าเลย
มีนะ
มีเงินไม่มีเงินทอนใช่ไหมคะ
400 มันไม่พอ
อ้าวเหรอคะงั้นเดี๋ยวหนูซื้อเพิ่มก็ได้ <laughs> เป็นไงล่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
<laughs> ไม่มีเงินทอนก็ซื้อเพิ่ม
ขอบคุณอย่างมาก
ได้เลยค่ะเอาละเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะให้พี่ซอฟทำคอนเทนต์ให้คนในบริษัทใส่เสื้อตัวนี้ <laughs> แรกๆใส่สบายจะตายตอนนี้คุณลุงขายถึงวันไหนคะเนี่ยหรือว่าขายไปเรื่อย
นึกถึงใจผมด้วย ก็ขายอยู่เรื่อยจนมีคนมันจะมาเช่า
หนูเอาหมวกก็ได้ค่ะนี่หมวกอันนี้น่ารัก
เอาไปหมดเลย
<laughs> เอาไปหมดเลยก็หนูเอาหมวกหนึ่งอันแล้วก็เอาเครื่องเขียนอันนั้นก็ได้
ได้ได้อีกได้อีก
<laughs> ได้อีกเหรอคุณลุงได้อีก
ได้อีกหลายอย่าง
เอาอันนี้ก็ได้นี่
นี่นะ
ได้
โซ่
เดี๋ยวคุณลุง
อ้าวนี่
โอเคขอบคุณค่ะ
พอ เศรษฐกิจเงียบชาวบ้านประชาชนเดือดร้อน
ใช่ไหมชาวบ้านเขาเดือดร้อนเข้าใจไหม
ไม่มีคนเปิด จะให้เปิดเป็นช่องไหน
อ๋อซอฟปอมค่ะ
ไม่ได้เปิด
จดไว้เลยค่ะคุณลุงมีหลานไหม
นี่
ถามหลานเลยบอกให้ไปดูช่องนี้ในช่อง YouTube นะ
ฝากบอกว่าลำบากมากประชาชน
ได้หนูบอกให้รู้ตัวหรือยัง <laughs> ได้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะนี่เราเปลี่ยนรายการแล้วนะทุกคน <laughs> จกจก 1,000 บาทคุณลุงขอบใจใหญ่เลยอ่ะเอ็นดูว่ากลับมาแล้วจ้า
ซื้ออะไรมาคะ
พูดเลยว่าตอนแรกหนูจะไปร้านสมใจใช่ไหมเพราะหนูรู้สึก
ใช่
อืม
ว่าพี่ชาชอบวาดรูปก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวซื้อสีมาแบ่งกันอะไรอย่างนี้แต่พอเดินไปปุ๊บอุ้ยอันนี้มันเสื้อถูกจังเลย
โอ้ย <laughs>
ก็400ได้หลายตัวอยู่นี่ก็แบบโอ๊ยโอเคค่ะเอา 400เอา 400
400ได้หลายตัวอยู่ เสื้ออะไรอ่ะ 400ได้เลย
แปลว่าซื้อมาหลายตัว
พอซื้อเสร็จปุ๊บหนูถามว่าคุณลุงคะแบบเป็นไงบ้างช่วงนี้ขายดีไหมคุณลุงบอกไม่ดีเลยเนี่ยลุงจะเซ้งร้านแล้วขายไม่ออกด้วยความสงสารจ่ายไปแล้ว1,000คุณลุงไม่มีเงินทอนก็เลยบอกงั้นคุณลุงหยิบมาเลยค่ะให้มันครบ
อ๋อ
นี่ก็คุณตู่ช่วยประชาชนนะ
ใช่ คุณตู่ช่วยประชาชนของจริงนะเนี่ย
อ๋อของจริงเลย
สรุปร้านที่ซื้อมา1,000เนี่ยคือซื้ออะไรมา
ที่ซื้อม
เธอซื้อ
บ้าง
า
อะไรมาเนี่ย
หมวกจิ๋ว
ค่ะ หมวกจิ๋ว
อันต่อไป
อะไรอ่ะ
ที่นวดคอ
โอ้ยนวดคอ
เซตเครื่องเขียนค่ะทุกคนอันนี้คุณลุงขายแบบอะไร20
น่ารัก
บาทเอง
อืมน่ารัก
อุ้ยนี่ทั้งเซตเลยอะนะ
ใช่แล้วก็มีอันนี้ด้วยท่านปู่คณะ congratulation
อ๋อเป็นการ์ดไงไว้เขียนแบบว่าเพื่อนกำลังจะเรียนจบอะไรอย่างเงี้ย
และนี่คือสิ่งที่หนูซื้อมาเย้ชุดนอน <laughs> ชุดนอนคุณแม่ชอบมันใส่สบายมากเลยนะถ้าไม่มีใครเอาอ่ะหนูจะไปให้แม่หนูใส่แล้วนะ
อุ้ยนิ่มมากอ่ะ ผ้าใส่สบายจริงนะชาร์ปสนใจอยากใส่
ใส่ตรงนี้เหรอ
ใส่
ได้เธออยากเห็นเราเป็นคนแบบนี้ใช่ไหม
<laughs>
ดูดิแม่ตัวต้องชอบแน่เลย
อุ๊ย อันนี้เลิศนี่คือซื้อฝากแม่ด้วยนะดีมากเลย
ใช
ดีมากเลย่เป็นคนกตัญญู
<laughs>
เฮ้ยเขามาตรงเวลาเลยว่ะฮัลโหล
ในที่สุดเราก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ยข้อสุดท้ายแล้วเหรอ
อืม
ใครที่ตอบถูกในข้อนี้ก็จะมีสิทธิ์ใช้เงินเป็นคนสุดท้ายปิดรายการนี้
โอเค
ข้อนี้คือโจทย์ข้อสอบภาษาไทยมัธยมต้นจะมีเป็นบทกลอนให้แล้วจะมีอยู่หนึ่งวรรคที่หายไปจะต้องเติมวรรคนั้นให้เต็มอันนี้จะเป็นนิราศภูเขาทอง
อุ๊ย
ประพันธ์โดยสุนทรภู่
อุ๊ย
โอ้ย
สุนทรภู่เป่าปีหรือเป่าคุย
เต่าเป่าขี่
เต่าขี่เลยล่ะ
อะไรวะเนี่ยสุนทรภู่เป่าปีหรือเป่าคุย
เต่าปี
เขาเป็นคนแต่ง
เอ้า
เขาเป็นคนแต่ง
เออว่ะ
กลอนนี้จะมีแค่สี่วรรคไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารักสุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน
จุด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 
จุดจุด จุดจุดจุดแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน
ไม่เห็นคุ้นเลย
นั่นด
หนูเคยเรียนด้วยเหรอหรือลืมวะ
ิ อ่ะเราให้เกียรติชาร์ปก่อนเลย
เดี๋ยวเราจะอ่านเป็นแบบนักอ่านทำนองสนอ
เออเอาเลย
ร้องเพลงนะ ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารัก
<laughs> อันนี้คนเมา
สุดจะหัก ห้ามจิตคิดชะไหน เรียน Monkey Everyday ก็แจ๋วไง
<laughs>
แต่เมาใจนี่ประจำทุกค่ำคืน
อะไรเนี่ย
ไง
เอ้ยได้ด้วยเหรอจริงๆมันเกมวิเดย์เนี่ยคือสุนทรภู่เขียนไว้แล้ว
รอ
ใช่แล้วล่ะ
อ่ะตาคุณตู่ค่ะ
ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารัก
ค่ะ
สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน
เออ
เมื่อมีรักต้องมีเจ็บช่างปะไร
เอ้ย
แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน
เฮ้
สวยจังอ่ะ
ยดูเป็นไปได้นะ
ดูเป็นไปได้ดูเป็นไปได้
ถามจริง
ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน
เออ
มัวแต่นั่งคิดถึงเธออยู่ร่ำไป
เอ้
เฮ้ยแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนเออ
ย
คือจะบอกว่ามันไม่มีคนตอบถูกหรอก
เอ้า
Monkey Everyday ไงถูก
แต่ว่าอยากให้คะแนนความพยายามของทุกคนเลยอะ
<laughs> ให้เงินพวกเราคนละ10,000 บาทอะไรเงี้ยเหรอ
เย้
ให้ช้อยทุกคนไปลองกันอีกรอบหนึ่ง
โอ้น้อยออกช้าตอบก่อนเปล่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
เราได้คนสุดท้ายนะคะ
ช้อยที่หนึ่งแม้เมาเหล้าแบบนี้ทุกวันไป ช้อยที่สองฉันจะลืมเธอนั้นได้อย่างไรช้อยที่สาม ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปช้อยที่สี่แม้เมารักก็ต้องหักห้ามใจ
เฮ้ย
เอ้ยเราว่าเรามีในใจแล้วว่าเสียดายที่ได้ตอบเป็นคนสุดท้ายอะ
ตอบข้อหนึ่งแล้วกันนะฮะ
คำตอบของชาร์ปก็คือ
ข้อหนึ่งครับไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารัก
โต๊ะตึกตึก
เออ
สุดจะหักห้ามจิตคิดชะไหน
ตึกตึกตึก
เออ แม้เมาเหล้าแบบนี้ทุกวันไป
ตึกตึกตึก
แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนเต็ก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 
หนูว่าเขาสนุก
เออเขาดูมีความสุขนะ
คำตอบของชาร์ปเป็นคำตอบที่ ผิด
เอออ่ะให้คุณตู่ตอบ
ผิดได้ไงอ่ะ
หนูรู้สึกว่าน่าจะเป็นข้อสี่
ก่อน
ข้อสี่ก็คือ แม้เมารักก็ต้องหักห้ามใจคำตอบของคุณตู่เป็นคำตอบที่
ที่
ผิด
เอ้ย จริงด้วย
จริงด้วยอะไรจริงด้วยอะไร
เราว่าเราน่าจะถูกไงนี่เราโชว์ในกล้องเลยว่าเราอะติ๊กถูกตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
เฮ้ยติ๊กถูกอะไรอ่ะ
นี่ติ๊กแบบเลือกตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจะตอบข้ออะไรเห็นปะคำตอบของเรานะคะที่เรามั่นใจมากไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารักสุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนคือเขาเล่นเรื่องเวลาไงข้อ3เป็นข้อเดียวเลยที่พูดว่าแบบถ้าเมาเหล้าอ่ะจะเช้าจะสายเดี๋ยวมันก็หายไปแต่ถ้าเกิดแบบเมาใจคือเขาแบบทุกคืนเลยเขาเป็น
อุ้ย เขาเป็นคนวิเคราะห์เก่ง
เอ
จริงซอฟเป็นสุนทรพี่เหรอ
อ สุนทรพี่ <laughs> ข้อ3ค่ะเป็นคำตอบที่
จะเฉลยด้วยคลิปเสียง
อ๋อ
โอ้มีคลิปเสียงด้วย
เฉลย
ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก
อ่าฮะ
สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉนถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนนั่นเองครับ
เห็นไหมได้ใช้เงินคุณตู่เซลติดปิดรายการค่ะเห็นตู่ใช้1,000ไงแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ้โนถ้าเราได้แบบทำความดีแบ่งปันให้ชาวโลก
ใช
ก็สานต่อเจตนารมณ์คุณ
่
ชาวโลก
ตู่
ขอบคุณมากหนูปลื้มใจเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะแวะ drive thru ด้านหน้าค่ะมีใครหิวไหมคะ
หิวครับ
ขอทั้งคันรถเลยค่ะ
<laughs>
ทุกคนสั่งเลยเรากินอะไรกันดีนะซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งอย่างนี้ไม่สั่งมันคุ้มไป
โอเค โอเคเลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มี Happy Meal ไหมคะ
Spicy chicken นะครับเบอร์เกอร์
เอาเป็นนักเก็ตก็ได้ค่ะ
นักเก็ตกล่องเล็กๆกล่องหนึ่งค่ะ
sharing box
เอานะ
ขอบคุณค่ะ
หน้าต่างชำระเงินได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจ่ายให้คันข้างหลังด้วยได้ไหมคะ386 บาทนะคะสักครู่นะคะพอดีทำเล็บ <laughs> รีบตั้งยาก
พอมีเล็บแล้วทุกอย่างมันจะกรีดกรายพี่ซอฟ
จริงนี่คือไว้เราทั้งทางเลย
เธอ เอาถาดมาทำไม เอาเงิน เอาเงินทอน
อ๋อขอบคุณค่ะข้างหลังเขารถอะไรมาเฮ้ยรถคันเล็กตู่ก็จะได้อิ่มใจไงเหมือนที่ชาร์ปรู้สึกอิ่มใจตอนตู่ซื้อเสื้อผ้าให้แม่ตู่ความแบบสุขใจ
กับพ่อ
ของคนด้านหลังอ่ะ
ได้เลยหนูอยากให้ทุกคนมีความสุข
เนี่ย
พี่เข้ามาแล้วพี่เข้ามา2,000
สั่งอะไรอ่ะ
จริงป่ะพี่ 2,000
2,000
เขาสั่งอะไรอ่ะ
เขาเป็นใคร
หนูว่าเขาก็คันเล็กนะ
2
เขาแกล้งพวกเราปะวะแบบเหมือนเขารู้ว่าเราถ่าย
เขาอาจจะหิวมากก็ได
คือตอนแรกสั่งสองเขาบอกว่าเดี๋ยวคันข้างหน้าจ่ายให้นะคะเอาทุกเมนูครับ
้
มันอิ่มความสุขจะล้นออกปาก
คะ อ๋อเหรอคะขอบคุณค่ะอุ้ยเจอคนจำได้ดีใจมากๆเลย
เลิกลัก
ขอบคุณค่ะ
ไหนเขากินอะไรไหน
เขาสั่งชีส spicy chicken ที่เป็นเซต Coke refill 4 เซต Angus truffle burger 1 เซต Hotto chick burger 2 เซต Hotto pork burger อีก 1 เซต
หนูว่าเขาไม่ได้กินกันสองคนเอาจริงๆหนูว่าเขาสั่งไปเลี้ยงองค์กร
<laughs> สวัสดีค่ะหนูขออนุญาตนะคะ เราขอถาดเข้ามาด้วย อ้าว เอาน้ำไปเลยจ้า Happy Meal ขอให้คันข้างหลังมีความสุขนะคะ
ใครได้กินไปก็อย่าลืมมาทักมาบอกกันด้วยนะคะ
ดี งาม คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะเผื่อว่าคุณเป็นคันนั้นวันนี้ที่แบบ
เคยอยากเลี้ยงกลับอะไรเงี้ย
ใช่แบบจำได้วันนั้นอยู่ดีๆก็มีคันข้างหน้า drive to จ่ายตังค์ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงตนได้นะคะ
อืม
ตังคุณตู่soundtiss ค่ะ
ใช่
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับแลกเป๋าเร้าใจของเราใน EP ที่ 2 นี้นะคะยาฮูสนุกมากเลยเป็นหนึ่งวันที่สนุกมากๆ แล้วก็เผื่อว่าเพื่อนๆนะคะ คุณผู้ชมคนไหนเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะลองทำโจทย์อยากจะเรียนนะคะที่ได้ทั้งความสนุกได้ความรู้ได้ความเพลินๆไม่เบื่อเลยแบบนี้ซอฟก็ขอแนะนำเลยค่ะ ไปได้ที่
Monkey Everyday ครับ
เย้ทำไมมันไม่มีสิ่งนี้ตั้งแต่เราตอนเราเรียนอยู่ เพราะว่าราคามันก็ดีด้วย
จริง จริง
สมัยสุนทรภู่มีแล้วนะ
จริงเหรอ
Monkey Everyday <laughs> มาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยกันนะคะ
เออโอเครู้เรื่อง
ได้ที่ Monkey Everyday เจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าชอบนะคะ รายการนี้ก็อย่าลืมค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คุยกันเยอะๆนะคะ EP ต่อไปอยากเห็นแขกรับเชิญคนไหนมานะคะ ร่วมใช้กระเป๋าตังค์ด้วยกันแบบนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ